คู่ที่37คู่ผสม12ปี ณัฐพงษ์ อันติกาวิทยาวรรณลัย กับ พงษ์พัฒน์ วาทินีวัดดวงแขแข่งขันโต๊ะที่1ครับ
ขันติ ขันติอานนท์เหมือนกันผมปั่นไส้ไม่ขอเวลานอก ผมปั่นไส้ไม่ยอมขอเวลานอกตอนที่ราชมาสอง
คู่ที่38คู่ผสม12ปี ธีรพงษ์ มนทการ สารศาสตร์สโมสร กับ พัทวี รุจิรัตน์ลาตาลแข่งขันโต๊ะที่2ครับ
แต่ยังไงผมพูดให้อาจารย์ขอก่อน แล้วผมถ้าตอนเข้าลงมาอีกทีนึง เขาติ๊กอะขันติอานนท์ที่บอกเหมือนอย่างนี้เลย แล้วมีขวดลูก ผมว่าเฮ้ยผมไม่เอาแล้ว เผลอๆเที่ยวนี้พ่อมันคุยกับแม่มันแต่เท่าไหร่ ไม่เอาผมบอกแล้วเป็น ผมรักแม่ ผมว่าผมทะเลาะแม่ตอนนี้ มันคือแมว
มัธยม
บอกว่า เดี๋ยวไป ไม่ยอม เปลี่ยนเบอร์คู่ป่ะ ไม่บอกไม่ได้เพราะว่า
ได้
ผมไม่รู้ เบอร์
ปีนี้ก็ คู่เดิม มี
ได้ วันนั้นกลับมาจากพัทยา ผมไม่ได้รับ เกมก็ไม่มี ก็จะดีอย่างเงี้ย ผมบอกเลย แพ้เด้อ เก่งอ่ะ ผมเก่ง